ทางด้านน้ำเงินมีไหมครับ
กุหลาบเพชรกุหลาบเพชรติดต่อครับ
กุหลาบเพชรมีไหม ครูอินบอกว่ามี นี่ก็เซียนเอฟ จากทาง พนมไพรนะครับเซียนเอฟพนมไพร ตอนนี้ ทางด้านกุหลาบเพชรมา 2,000 เซียนเอฟเอาอีกไหม500สนใจไหมโอ้ไม่ ครูอินมารับคืนครับครูอิน เขามีแค่ 1,500 ได้อยู่ได้อยู่
เอามาค่ะมาค่ะ
เพิ่นกำลังรวบรวมมา นะครับ
เอามาอีก1,500ผลแล้วว่าไม่เดียว ทู500เนาะเอาใส่500
โอเคโอเค
เก๋กันไปกันมาอยู่นี่ละ
ข้างละ 2,000 นะครับ เอา 4,000 บาทนะครับคู่นี้ ข้างละ 2,000 นะครับ ครูอินมา 2,000 ก็เซียนเอก็มา 2,000 ไปกับ 4,000 ครับคู่นี้ เอาละครับพนมไพรเจอ มวยจากอุบลนะครับ เซียนเอฟเซียนเอฟพนมไพร น้ำเงิน
มีมวยหญิงเยอะนะค่ายนี้นี่
ส่วนน้ำเงินก็ครูอินคำเจริญครับ ทีมงานครูแชมป์นะครับ ครูแชมป์มราชภัฏอุบล
เพชรอีสานศิษย์เซียนเอฟแดงน้ำเงินก็กุหลาบเพชรมราชภัฏอุบล คู่ต่อไปก็เพชรสิริน สนิสารัตน์นะคะจะเจอกับหยกสยามศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยนะคะคู่ต่อไป 3 ยก ถ้าคู่นี้คนว่า3 ยกเด้อ ค่ะ ทีมงานโอเค เพิ่นโอเคกัน3 ยกผู้บรรยายก็เป็นสื่อกลางให้นะคะ ต้อนรับอาจารย์บอยนนท์ด้วยนะคะ มุมเดิมนะส่งสัญญาณส่งสายตานี่รู้เลย
อาจารย์บอยก็มาครับ ศิษย์รักวันนี้พญาผึ้งก็มาด้วย พญาผึ้งอบอยดอนคูนกำลังโด่งดังตอนนี้มีไฟต่อไปแน่นอนในศึกเพชรยินดี
ตอนนี้ ภูทรเนี่ยหาตัวชกลำบากนะพญาผึ้ง
ไม่มีใครชกด้วยแล้ว ต้องเข้ากทมอย่างเดียว โอ้ ดูขวางหน้าแงนหน้าหงายครับแม่ ทีมงานมราชภัฏอุบล
บอกเลยว่า ความสวยนี่สูสีแหละแต่สีผิวเนี่ย บอกเลยว่าคนหนึ่งเข้มละค่ะคนหนึ่งหยวกละ สี ผิวสีน้ำผึ้ง ทางฝั่งแดง จะมองเห็นโดดเด่นง่ายหน่อยก็ สีขาว น้ำเงิน
ผู้ใหญ่วิไลพงษาเราว่าดำกับว่าโลดแล้วว่า
ก็เบิ่งบอกเพื่อนว่าสีเข้มกับแนมเจ้าของน้ำนั่นล่ะ สีน้ำผึ้งสีน้ำผึ้งผิวสีน้ำผึ้งสีแทน โอดหญิงไทย หนึ่งยกผ่านไปนะคะคู่นี้ก็ประสงค์ชกกัน3 ยกนะคะ สำหรับเพชรอีสานศิษย์เซียนเอกแดงน้ำเงินก็กุหลาบเพชรมราชภัฏอุบลคู่ต่อไปเพชรศิรินหยกสยามลงตัวกันหรือยัง
ตอนนี้เพชรศิรินมีอยู่ 3,000 ยกสยามยังไม่มานะครับ
แจ้งมาครับ
มาแต่เพชรศิรินครับ 3,000
ยังไงก็ส่งยอดหรือว่ายังไงก็บอก แล้วก็คู่12เพชรศิรินทร์กับรณศักดิ์ แล้วก็จะไปที่คู่สำคัญเลยเนาะ5 ทุ่มครึ่งพอดีละ หลังจากคู่ของเพชรศิรินทร์กับรณศักดิ์นะคะเราจะตัดเข้าสู่ ไฟป่ากับเพนเอกเลยนะคะต่อที่เพชรใหม่สันติราชเขมรขาวเชียงจาง วลีรักต้นตระกูลนะคะแล้วก็ถึงจะย้อนกลับมาที่ ฉลามดำกับเพชรนรินทร์นะที่เราไล่เรียงไว้ได้เข้าใจกัน เพชรสุวรรณธีรพัฒน์ ก็เตรียมไว้ ต่อจากสี่คู่สำคัญละ ยกสองค่ะ คนสวย สองสาวสวย เพชรอีสานกุหลาบเพชร มีเพชรเหมือนกันกับเพชรหน้าเพชรหลัง รุ่น51 52 กิโล ยกสอง ก็บอกตลอดว่าเป็นเพชรสิรินธรกับรณศักดิ์แล้ว ก็จะเป็นไฟป่า ก็ตามนั้นนะคะก็บอกอยู่เพชรสิรินธรกับรณศักดิ์เสร็จแล้วถึงจะเป็นไฟป่ากับเป็นเอก
อ้าวผอ.พี่เนี่ยมาแล้วครับมาทีไรมาดึกทุกทีครับ
รู้ว่าก่อนคู่สำคัญเริ่มมาแล้ว สังเกตการอยู่รอบนอกอยู่
ญาติพี่น้องเยอะครับกว่าจะมากว่าจะแวะ
ทักทายหลายร้านค่ะ สนับสนุนพ่อค้าแม่ขายอยู่ ด้านในด้านนอกอยู่ สามยกนะคนสวยนะ เพชรอีสานกุหลาบเพชร เพชรเจอเพชรค่ะ สองยกผ่านไป รับทราบนะคะบนเวทีนี่คือเพชรอีสานศิษย์เสียเทพ แดงน้ำเงินก็กุหลาบเพชรมราชภัฏอุบล หลังจากนั้นเพชรศิริน สอนิสารัตน์นะคะเป็นคู่11นะคู่ต่อไปเจอกับหยกสยามศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ย แล้วจะไปที่คู่12เพชรศิรินธรศิษย์เจสายเจอกับรณศักดิ์กรพญาไก่บินพัดยก39คู่12แล้วก็จะตัดเข้าสู่ไฟป่า สอจิตประเสริฐกับเป็นเอกอัศวินเมือเฉอคู่สำคัญคู่ที่1เลยคู่ที่2คู่สำคัญก็คือเพชรใหม่ศิษย์เจสองกับสันติราชทีเด็ดโล่เงิน แล้วก็คู่สำคัญคู่ที่3เขมรขาวสทเมืองเสือเจอกับชินจัง วินอุบลแล้วก็คู่สำคัญที่4วลีรักษ์สิทธิ์ภูเพงกับต้นตระกูลเขียงหมูเสียเอเจเม เรียงไว้4คู่สำคัญ ตามนั้นนะคะท่านแจ้งยอดมาเลย แล้วหลังจากนั้นจะย้อนกลับไปที่ฉลามดำเพชรนรินทร์เพชรสุวรรณธีรพัฒน์ ฉลามเสือปอโต้ฉลามขาวซุปเปอร์บอล รับทราบนะครับ แล้วก็เพชรน้ำข้าวปอยลูกเพชร นี่ตามที่เราไล่เรียงไว้ ยกสุดท้ายค่ะ
นี่ยกสามยกสุดท้ายครับ 4,000 บาทครับ แดงจากพนมไพร101ครับเอาซ้ายมาทีนึง น้ำเงินเจ้าถิ่นครับ กุหลาบเพชร ปราชภัฏอุบลนะครับผิวขาว มีครูอินคำเจริญครับตอนนี้ นำทีมเอา วงในมีขวางหน้าครับ กุหลาบเพชร สไตล์บ่คือกันพอที่สไตล์แต่ละคนบ่คือกันอย่าไปตีเพิ่น <laughs> เอาเกมช่วงปลายยกครับ ดูว่า ทีมงานจากพนมไพรครับทีมงานเสียเอ นี่ บอกลูกพี่ว่าเอายังไงดีลูกพี่ลูกพี่บอกว่าเอาอีก นี่ขยับเข้าไปครับ หมดยกสุดท้ายครับ ยกมือสูงๆกันสั่น <laughs> ผู้หนึ่งมันหัวหลากเนาะ
อาจารย์ทศพัฒน์นะครับโสธรเพชรสกุลครับแล้วก็ชูมือไปที่ มุมน้ำเงินครับตอนนี้ ก็กุหลาบเพชรอราชภัฏอุบลนะครับคว้าชัยไป พร้อมด้วยเงินสดๆ 4,000 บาทครับ ตามด้วย เพชรศิรินกับหยก